สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันเลยนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone นะครับ อยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาดูการลดราคาอีกครั้งหนึ่งของ iPhone 13 นะครับซึ่งช่วงนี้อาจจะอัปเดตบ่อยหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้เหตุผลก็เป็นเพราะว่าราคาแล้วก็โปรนะครับมีการลดราคาให้น่าสนใจ ผมก็เลยนำรุ่นนี้นะครับมาอัปเดตราคาล่าสุดทั้งหมดเลยนะครับจากทุกร้าน ร้านไหนมีโปรน่าซื้อมีราคาน่าสนใจ ก็จะนำมาเป็นข้อมูลนะครับให้กับทุกท่านที่สนใจอยากจะซื้อ iPhone 13 เราจะได้ราคาถูกที่สุดนะครับ คลิปวันนี้มาดูราคาดูโปรโมชั่นใหม่ทั้งหมดนะครับในช่วงกลางเดือนสิงหาคมนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายด้วยสำหรับโปร แปดแปด นะครับ iPhone 13 เครื่องเปล่าไม่ติดโปรก็ยังลดราคาให้แล้วก็ยังมีคูปองแจกเพิ่มให้ด้วยนะครับบอกเลยว่าน่าสนใจอย่างแน่นอนสำหรับ iPhone 13 รุ่นนี้ ตัวเครื่องเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับพูดถึงในเรื่องของสเปคแล้ว iPhone 13 ต้องบอกว่าเป็น iPhone รุ่นที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งในตอนนี้นะครับเดือนหน้าแล้วก็จะมีการเปิดตัว iPhone สิบหก ราคาของ iPhone 13 ก็อาจจะลงไปอีกนิดหนึ่งนะครับยังไงแล้วรอติดตามข้อมูลราคาได้จากช่องของเรา ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 มีราคาจากหลายร้านเหมือนเดิมมาให้เราได้เลือกซื้อกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายสำหรับแคมเปญลดราคาประจำเดือนของเขาก็คือแคมเปญ แปดแปด นะครับยังแจกคูปองส่วนลดอย่างต่อเนื่อง เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านนี้นะครับ iPhone 13 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงนะครับเป็นร้าน Lastmore ถ้าเราสั่งซื้อก็มั่นใจได้เลยว่าสินค้าเป็นของแท้อย่างแน่นอน ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย สั่งซื้อวันนี้ลดราคาเหลือเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ท่านกดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ ส่วนลดแล้วก็คูปองของเขาจะอยู่ด้านล่าง ท่านไปเก็บนะครับ แล้วก็นำมาใช้ลดราคาในขั้นตอนการสั่งซื้อ ราคาอาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน เท่านั้น ขึ้นอยู่กับว่าเราเก็บส่วนลดได้มากน้อยเท่าไหร่ วิธีการจ่ายเงินนะครับ ถ้าเราสั่งซื้อก็เลือกได้เลยนะครับในขั้นตอนการจ่ายเงินว่าเราจะเลือกแบบไหนไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับการผ่อนชำระซึ่งผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือน ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าจะเป็นการจ่ายผ่านบัตรเครดิต การจ่ายผ่าน wallet ต่างๆ ก็ทำได้ทั้งหมดสำหรับสีมีให้เราเลือกประมาณ หก สีนะครับแต่บางสีสินค้าก็อาจจะหมดชั่วคราวสำหรับความจุ หนึ่ง ร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน สามสิบ วันนะครับ แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกนะครับ มีการจัดโปร Last Flash Sale ให้ด้วย อีกร้านหนึ่งสำหรับ iPhone 13 นะครับ ร้านนี้ก็ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ ซึ่งร้าน iStudio ก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างสรรพสินค้า แต่ว่าแนะนำนะครับให้มาสั่งซื้อผ่าน Lazada จะมีส่วนลด มีคูปอง ซึ่งเราจะได้ราคาที่ถูกกว่าเราไปซื้อหน้าร้าน จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ลดราคาล่าสุดเหลือ สองหมื่นสองพัน บาท ถ้าใช้คูปองหรือว่าโค้ดส่วนลดนะครับ ราคาอาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณ หมื่นแปดพัน ถึง หมื่นเก้าพัน เท่านั้น มีเลือกทั้งหมดตอนนี้ ห้า สีนะครับ สีดำ สีชมพู สีขาว สีแดง แล้วก็สีเขียว ขาดสีน้ำเงินเท่านั้น ความจุมี สาม ความจุนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วันเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดในช่วงกลางเดือนสำหรับการซื้อ iPhone 13 นะครับ มีส่วนลดต่างๆ มีคูปองแจกเพิ่มให้นะครับ ยังไงแล้วแนะนำกดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ ไปเก็บส่วนลด ถ้าเราสนใจค่อยทำการสั่งซื้อ ดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านนี้ iPhone 13 ขายโดยทางร้าน Shopee Mall นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ มีส่วนลดพิเศษเพิ่มให้ด้วย วิธีการจ่ายเงินนะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุดถึง สี่สิบแปด เดือนเลยนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด บาทต่อเดือนเท่านั้น จัดส่งให้ฟรีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ส่วนร้านที่สองที่น่าสนใจจากแอป Shopee นะครับ ก็เป็นร้านจากทาง iStudio ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาล่าสุดเหลือ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เหมือนกัน อยากจะผ่อนผ่อนได้สำหรับสีมี สาม สีเท่านั้นนะครับ เป็นสีเขียว สีขาว แล้วก็สีดำ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับร้านนี้นะครับ ใครที่หาสีหาความจุที่ตัวเองต้องการไม่ได้สามารถมาสั่งซื้อร้านนี้ได้นะครับ iPhone 13 ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ร้านนี้น่าจะมีเกือบจะครบทุกสีนะครับ ขาดเฉพาะสีแดงเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้แล้วก็จัดส่งให้ฟรี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 จากทางด้านแอป Shopee นะครับ ชอบร้านไหนก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูราคาล่าสุดสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรหรือว่าซื้อแบบติดโปรกันบ้างนะครับ มาดูนิดหนึ่งว่าลดราคาให้น่าสนใจไหมนะครับ จากทั้ง สาม ค่ายมือถือ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 13 ความจุ หนึ่ง ร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ มีให้เลือก สาม สีนะครับ สีเขียวสีขาวแล้วก็สีชมพู ราคาการซื้อพร้อมโปร ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท ย้ายค่ายลดให้อีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ถ้าย้ายค่ายลดก็จะเหลือ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทประมาณนี้ ถ้ามีส่วนลดอย่างอื่นก็ลองไปสอบถามเพิ่มได้นะครับสำหรับรายละเอียดส่วนลดของเขา โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สาม แพ็กเกจ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า นะครับ ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า สามพัน นะครับ โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อย โปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันแปดร้อย บาท ทุกโปรสัญญา สิบสอง เดือนนะครับ ถ้าในที่สนใจไปซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายที่ สอง ก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 13 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย สั่งออนไลน์นะครับ ลดให้อีก หนึ่งพัน บาท รวมถึงส่วนลดอย่างอื่นด้วย อาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทประมาณนี้ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็มีให้เลือกหลายแบบ เริ่มกันที่แบบแรกนะครับ ก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True นะครับ ซื้อ iPhone 13 ได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็โปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้าใหม่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย นะครับ เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พันสองร้อยแปดสิบ บาท สัญญา สิบสอง เดือน โปร หนึ่งสี่เก้าเก้า อีกโปรหนึ่งราคา หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย เท่ากันนะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แต่ว่าสัญญา สิบห้า เดือน เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย นะครับ ย้ายค่ายออนไลน์ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พันสองร้อยแปดสิบ บาท โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสามพัน ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ โปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ แปดเก้าเก้า นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท โปร หกเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท ทุกโปรนะครับ มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน ราคาเครื่องเปล่าล่าสุดนะครับ ขายอยู่ที่ สองหมื่นสี่ร้อย บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย ais นะครับ iPhone 13 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย นะครับ ย้ายค่ายลดให้อีก หนึ่งพัน ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ รวมถึงถ้าเรามี ais Point ก็นำมาใช้ลดราคาเพิ่มได้ด้วย มีให้เลือก สาม ความจุนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สำหรับสีมีให้เลือกทั้งหมดประมาณ หก สี วิธีการสั่งซื้อถ้าเราสนใจนะครับ สามารถเข้าไปสั่งออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ของ ais แต่ว่าถ้าไม่อยากจะสั่งออนไลน์อยากจะไปซื้อด้วยตัวเองนะครับ ก็ไปได้เลยที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดในช่วงกลางเดือนสำหรับการซื้อ iPhone 13 นะครับ iPhone รุ่นยอดนิยม แล้วก็ขายดีที่สุดในตอนนี้ ท่านชอบแบบไหนนะครับ สามารถเลือกซื้อได้เลย ถ้าอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ ผมมีลิงก์มาให้แล้วนะครับ กดดูรายละเอียดหรือว่าสั่งซื้อกันได้เลย ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ